สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NATOMZ Channel นะครับผม ก่อนอื่นรบกวนคนที่ได้เข้ามาดูคลิปนี้รบกวน ช่วยกดติดตามกด Subscribe ให้ช่อง NATOMZ กันหน่อยเนาะ วันนี้ NATOMZ เอาเกมที่เกี่ยวกับรถไฟภาพสวยๆเล่นสนุกๆมาให้ทุกคนได้ลองเล่นลองโหลดกันดูนะครับ ส่วนจะมีเกมอะไรบ้างไปไปดูกันเลย เกมแรกเป็นเกมรถไฟแนว Idle นะครับ ที่ชื่อว่า AFK Train ตัวเกมจะให้เราทำการขนส่งทรัพยากรต่างๆเนาะไปบนเส้นทางรถไฟอันแสนจะยาวไกลเลยแหละ โดยที่รถไฟอ่ะมันจะวิ่งไปเองเนาะเราไม่ต้องไปบังคับอะไรมันเลย เรามีหน้าที่แค่คอยอัปเกรดความเร็ว ความทนทาน ความจุ ความเขาเรียกอะไรความจุในการขนส่งนั่นแหละเออของรถไฟให้มันเพิ่มมากขึ้นเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เราต้องคอยสะสมทรัพยากรเนาะเพื่อให้ เพื่อได้เอาทรัพยากรไปเปิดกล่องสุ่มหรือว่าเอาทรัพยากรมาอัปเกรดรถไฟของเราอ่ะกล่องสุ่มนี้ก็จะไปหาพวกหัวรถจักรหรือว่าตู้ขนสินค้าเนาะที่มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลย เพื่อเอามาให้รถไฟของเราในขบวนของเราอ่ะมันสามารถขนส่งสินค้าได้เพิ่มมากขึ้นไปเรื่อยๆประมาณนี้ส่วนทรัพยากรในเกมนี้ก็จะเป็นพวกไม้ถ่านหินเหล็กน้ำมันแล้วก็สินค้าทั่วๆไปนะครับ ใครหาเกมรถไฟแบบภาพสวยๆเล่นง่ายๆนะต้องแนะนำเกมนี้เลย AFK Train เกมที่สองนะครับเป็นเกมจำลองการขับรถไฟเนาะ ชื่อเกมว่า Train Sim เกมที่มีรถไฟหลากหลายรูปแบบตั้งแต่แบบสมัยเก่าดึกดำบรรพ์เลยอะยุคแบบรถจักรไอน้ำอะไรเงี้ยไปจนถึงรถไฟฟ้าความเร็วสูงสมัยใหม่อะให้เราได้เลือกขับทำภารกิจกันนะครับ ภารกิจหลักๆของเกมนี้คือให้เราอ่ะขับรถไฟไปส่งผู้โดยสารจากสถานีหนึ่งไปอีกสถานีหนึ่งอ่ะให้ทันเวลาที่มันกำหนดไว้อะไรประมาณนี้ครับ ส่วนจุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่เราอ่ะสามารถขับรถไฟแต่ละแบบได้ตามที่เราต้องการเลย แล้วก็ยังสามารถเอาหัวรถจักรอ่ะ ไปลากขบวนอื่นๆได้อีกด้วยเนาะเช่นเราต้องเอาหัวชินคันเซ็นไปลาก ตู้ขนถ่านหินอะไรแบบนี้มันก็ได้ครับ หัวแบบสมัยใหม่แต่แม่งตู้เป็นสมัยเก่าเอออะไรประมาณนี้ แล้วก็ เอ่อและอีกอย่างที่ยอดเยี่ยมของเกมนี้คือรถไฟ แต่ละแบบอ่ะเขาจะมีสเปคระบุไว้ให้เราได้ศึกษาข้อมูลกันด้วยเนาะเช่นว่าผลิตโดยบริษัทอะไรผลิตปีไหนอะไรประมาณนี้ครับ แล้วก็ยังไม่พอในเกมยังสามารถเลือกสภาพภูมิอากาศขณะที่เราขับรถไฟกันได้อีกเนาะทั้งหิมะตกฝนตกพายุหรือแม้กระทั่งกลางวันกลางคืนเนี่ยอะไรก็เลือกได้เลยโคตรเยี่ยมอ่ะเนี้ย ถ้าใครอยากลองขับรถไฟก็ไปโหลดเกมนี้มากันเลยนะครับ Train Sim มา มาถึงเกมที่สาม เรามาเป็นคนขับรถไฟในทวีปยุโรปกันบ้างเนาะ ในเกมนี้มีชื่อเกมว่า Euro Train Simulator สอง นะครับ เกมนี้เราจะรับหน้าที่เป็นพนักงานขับรถไฟเนาะที่ต้องขับรถไฟส่งผู้โดยสารไปยังสถานีปลายทางเป็นภารกิจภารกิจไปอ่ะ ซึ่งแต่ละภารกิจอ่ะเราจะต้องขับรถไฟไปแต่ละแบบที่แตกต่างกันออกไปตามแต่ละภารกิจอะครับ ไม่ว่าจะเป็นรถไฟความเร็วสูง รถไฟดีเซล หรือว่าชนิดต่างๆอ่ะตามจริงที่ในประเทศแถบโซนยุโรปเขามีใช้กันอยู่ในปัจจุบันอ่ะโดยรวมแล้วแต่ละภารกิจนั้นๆอ่ะในระหว่างทางของเราอ่ะเราจะต้องขับรถไฟให้มันดีๆ ไม่เร็วเกินไปไม่ช้าเกินไปเพื่อให้เป็นที่พอใจของผู้โดยสารในขบวนนั้นๆนะครับผม เกมนี้ภาพสวยมากๆ มีรายละเอียดเกี่ยวกับรถไฟให้เราได้เสพความรู้สึกของการขับรถไฟจริงๆเลย ทั้งมุมมองต่างๆ บรรยากาศรอบๆทางรถไฟ แผงควบคุมของรถไฟ รวมไปถึงเสียงของแบบเวลารถไฟมันวิ่งอ่ะเออหรือว่าเสียงเครื่องยนต์ของรถไฟอ่ะบอกเลยโคตรสมจริงมากๆ ฟินมากๆ บอกเลยครับ เกมนี้แฟนขับรถไฟอ่ะบอกเลยฟินกับเกมนี้แน่นอน ต้องไปโหลดมาลองกันแล้วแหละแบบเนี้ย Euro Train Simulator สอง มาถึงเกมที่สี่นะครับ เราจะมาควบคุมรถไฟฟ้าส่งผู้โดยสารกันบ้างเนาะในเกมที่ชื่อว่า Electric Train จะบอกเลยนะเกมนี้สำหรับคนที่ชอบรถไฟอ่ะจะฟินมากๆในการรับชมหรือว่าในการเล่นเลย เพราะว่ามุมมองของเกมอ่ะมันจะเป็นมุมมองแบบด้านบนอ่ะมุมมองแบบกว้างๆเออแบบมันไม่ได้แบบเหมือนเกมก่อนหน้าที่เป็นเอ่อแบบมุมมองของคนขับอะไรประมาณนี้ครับเกมนี้จะทำจะให้เรามีหน้าที่ในการขับรถไฟส่งผู้โดยสารอีกเช่นเคยนั่นแหละ แต่แตกต่างจากเกมก่อนหน้าคือมุมมองที่เราเห็นภาพในเกมอ่ะมันจะแตกต่างจากเกมก่อนหน้าที่เป็นแบบมุมมองคนขับอ่ะเนาะเกมอ่ะจะให้เราอ่ะทำภารกิจส่งผู้โดยสารไปยังสถานีต่างๆในแผนที่ ซึ่งเราต้องคอยสับรางรถไฟในระหว่างทางเพื่อไม่ให้รถไฟของเราอ่ะไปชนขบวนอื่นๆที่มันวิ่งวิ่งมาในทางเดียวกันอ่ะหรือว่าไปชนสิ่งกีดขวางสมมติว่าเจอทางปิดอ่ะเออมันจะมีสิ่งกีดขวางกั้นไว้ ถ้าไปชนก็รถไฟเราก็จะพังอะไรประมาณนี้ครับ จุดเด่นของเกมนี้อยู่ที่ภาพของเกมนะครับ สวยสดงดงามมากๆ อย่างที่บอกใครที่ชอบรถไฟอ่ะลองมาเล่นเกมนี้แล้วจะฟินมากๆเลยครับ เพราะเราอ่ะจะเห็นการเคลื่อนที่เคลื่อนไหวเวลารถไฟมันวิ่งอ่ะแบบสมจริงเลย ได้เห็นรางรถไฟแบบหลายๆรางอ่ะเออแบบเห็นหลายๆราง ได้เห็นขบวนรถไฟที่วิ่งสวนกัน บอกเลยว่าฟินมากๆครับเกมนี้ ถ้าใครอยากได้สัมผัสเอ่อเกมแบบความฟินแบบเนี้ยไปเชิญไปโหลดกันมาได้เลยครับเกมนี้ Electric Train มาถึงเกมสุดท้ายเกมขวัญใจมหาชนของช่องNATOMZกันเลยก็ว่าได้นะครับ เกมนี้มีชื่อว่า Train Station 2 เราขับรถไฟกันไปหลายเกมแล้วเนาะมาแนะนำเกมที่เกี่ยวกับการบริหารจัดการรถไฟแล้วก็สร้างขยายเมืองกันบ้างดีกว่า เกมนี้ จะให้เราทำภารกิจ เอ่อเขาเรียกอะไร จัดการขบวนขนส่งสินค้าไอ้ขนส่งทรัพยากรต่างๆ เพื่อเอา เอาทรัพยากรต่างๆพวกนี้ไปขยายเมือง ซึ่งแมปที่เราจะขยายออกไปอ่ะมันจะมีขนาดขนาดใหญ่พอสมควรเลยแหละ เกมมันจะให้เราอ่ะรับภารกิจต่างๆ เช่น สร้างสะพาน สร้างโรงงานอะไรประมาณนี้ครับ ซึ่งเราต้อง เลือกรถไฟแต่ละขบวนเนาะเพื่อไปขนทรัพยากรที่จำเป็นจำเป็นอ่ะมาสร้างไอ้ของพวกนี้ ซึ่งจุดเด่นของสำคัญของเกมนี้เลยคือ ภาพที่มันสวยงามสบายตา ภาพไม่ได้ออกไปทางสมจริงมากเนาะแต่เป็นออกแนวแบบละมุนละมุนอ่ะให้เราเพลิดเพลินกับการเล่นมากกว่าเนาะ แต่พวกการเคลื่อนไหวของรถไฟอ่ะการเคลื่อนที่เวลามันวิ่งอะไรประมาณเนี้ย มัน มันสมจริงเนาะมันสวยสมจริงแล้วแหละ รวมๆแล้วนะต้อมชอบมากๆเนาะคือเวลา รถไฟมันมาเจอทางที่มันตัดกันในแต่ละเส้นรถไฟสองขบวนมันมาเจอกันใช่ป่ะไอ้ขบวนที่มาที่หลังมันต้องหยุดให้ไอ้ขบวนที่มันวิ่งไปก่อนผ่านไปก่อนด้วยก่อนที่มันจะวิ่งต่อไปได้อะอันนี้นะต้อมแบบชอบมากเลยอะสุดยอดมากๆอันเนี้ย แล้วก็สำหรับใครที่อยากรู้รายละเอียดเพิ่มเติมของ Train Station สองเนี่ยนะต้อมแนะนำให้ไปดู คลิปเก่าๆที่นะต้อมรีวิวไปแล้วเนาะ หรือใครดูแล้วก็แนะนำไปลองโหลดกันมาเล่นได้เลยเนาะเกมนี้ Train Station สอง